สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา วันนี้อีแหล่น้อยก็มาตลาดคือเก่าจ้า พ่อแม่พี่น้องพี่ป้า นี่จ้ะ วันนี้มาหาซื้อกับข้าวจ้ะ เลิกงานประมาณโมงหนึ่งนะจ๊ะ ลมแฮงๆ จ้ะ อีแหล่น้อยจะกลับก่อนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา นี่แหละจ้ะ บรรยากาศตามถนนอีแหล่น้อยผ่านนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศสองข้างทาง ต้นไม้เกาะกลางทางเพิ่นถูกน้ำฝนนะจ๊ะเนาะ ฝนตกนี่จ้ะ ตกพายุเข้าจ้ะ ระวังกันเลยนะพี่น้องจ้ะ ฝนฟ้าอากาศจ้า นี่จ้ะ บรรยากาศวันนี้ ต้นไม้ก็งามจ้ะ หญ้าก็งามเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ที่ออกกำลังกายก็มีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ สระบัวก็มีนี่จ้ะ หม่องเด็กน้อยเล่นก็มีจ้ะ ที่มันเป็นฟุตบาทจ้ะ ที่ออกกำลังกายก็มีนะจ๊ะเนาะ จ้า
แดดร้อนด้วยนะ
แดดร้อนด้วยจ้า
เบิ่งจ้ะ เบิ่งบรรยากาศ สดชื่น แล้วก็สวยงามจ้า พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า นี่จ้า อีแหล่น้อยก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาคือเก่าจ้ะ นี่แหละจ้ะ เก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศสดชื่น บรรยากาศเขียวชอุ่ม อีแหล่น้อยไปก่อนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคน นี่แหละจ้า คลอง